ที่ผมอยากจะชวน ชวนคิดชวนคุยว่า เอ่อจริงๆแล้วมีเวลาการไปทำบุญ ที่วัดก็ดีดีแล้วครับ แต่บางคนไม่ได้มีเวลาเหมือนทำแต่งานเหมือนผมเนี่ย ผมก็ทำงานทุกวันนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับการทำงานการไปที่วัด หรือทำงานหรืออยู่ที่แห่งหนใด ถ้าจิตใจเรา จิตใจเราดี จิตใจเรามีความสุข เรา เข้าใจ โลกแห่งความเป็นจริงใบนี้ เราอยู่ที่ใดเราก็มีความสุข การทำงานให้มีความสุข เราก็อยู่ กับคนหมู่มากอยู่กับสังคม สิ่งที่เราควรทำมากมากที่สุด อย่าทำเป็นคนน้ำเต็มแก้ว อย่าเป็น คนเก่งทุกเรื่องต้องได้ดังใจตัวเองทุกเรื่องพยายามครับคือตัวผมเนี่ย ผมก็ใช้ชีวิตเข้ามาวัยห้าสิบ สิ่งที่ผมเห็นมา ถ้าเราไปยึดเหนี่ยวว่า สิ่งนั้นต้องเป็นอย่างนี้สิ่งนี้ต้องเป็นอย่างนั้น มันทำให้เราเกิด ความทุกข์แก่ตัวเอง มันก็ทำให้เราไม่มีความสุข จริงๆนะครับทุกข์นั้นมันไม่ได้เกิดกับผู้อื่นหรอกมันเกิดกับเราเนี่ยแหละ แต่ถ้าเรารู้จัก ใช้ชีวิตในสังคมในโลกใบนี้ ด้วยการที่บอกว่า แบ่งแบ่งปัน การทำงานเหมือนกันนะครับ บางคนอยากจะทำงานเป็นดังตัวเองคิดกูจะทำคนเดียว กูอยากให้มันเป็นอย่างนี้อย่างนี้ อันนี้ก็ก็ผิดหลักการใช้ชีวิตนะครับเราอาจจะทำหนึ่งเพื่อนอาจจะทำสองคนนั้นอาจจะทำสามคนอาจจะทำสี่ ถ้าเปรียบเทียบก็เหมือนเรา อยู่บนโลกใบนี้เราไม่ได้อยู่กลางป่ากลางดงหากินมันกินเผือกอยู่คนเดียว อย่าไปยึดมากครับเพราะว่าผมก็พูดเสมอว่า บนโลกแห่งความเป็นจริงมันมีเกิดมีแก่มีเจ็บมีป่วยและและก็สิ้นสุด คือการตาย สิ่งที่เราควรควรทำมากๆก็คือว่า ฝึกฝนตนเองครับ สองอย่างที่เราต้องดูแลกาย ดูแลให้มันแข็งแรง ให้มันปราศจากโรคภัย มันจะได้ไม่เจ็บป่วย นะครับ อันที่สองก็คือใจ อย่าให้มันทุกข์อย่าให้มันเครียด คือจริงๆแล้วถ้าเราฝึกตัวเองว่าเราเป็นคนโง่ให้คนด่าเราได้มั่ง ให้คนได้เหยียบหยามเราได้มั่งผมว่าไม่ใช่สิ่งแปลก เพราะเราคือ สัตว์โลก มนุษย์ก็คือสัตว์ แต่ทางพุทธศาสนาสอนให้เราเป็นสัตว์ประเสริฐจริงๆเราก็คือสัตว์นั่นแหละครับยิ่งเรารู้ว่าอะไรเป็นอะไรยิ่งเรายอมรับว่าตัวเองเป็นคนโง่เป็นคนไม่ฉลาดเราก็จะยิ่งฉลาด ถ้าเราอวดเก่งอวดดีเราอยู่ในสังคมใบนี้ก็คงลำบากส่วนตัวซาโจอยากจะแชร์ว่า สิ่งที่ดีที่สุด รับฟังผู้อื่น ด้วยเหตุด้วยผล ความคิดเป็นของตัวเองดีครับแต่ต้องผ่านขบวนการไต่ตองรอบคอบ ด้วยสติปัญญาอัน อ่านมาจากหนังสือฟังมาจาก YouTube ฟังมาจากผู้สูงอายุผู้สูงวัยผู้ผ่านโลกมาก่อน นั่นแหละครับคือสิ่งสิ่งที่ดีที่สุด ถ้าให้ซาโจประเมินว่า ชีวิตอยากมีความสุข อย่าไปกำ ทางพุทธศาสนาสอนอย่าให้กำ การกำนี่แหละครับ มันคือทุกข์ เหมือนมือเนี่ยทำไมสอนท่านสอนง่ายว่าเรื่องกำเพราะมือเราเนี่ยให้กำเฉยๆยังเหนื่อยใช่ไหมฮะแต่ถ้าปล่อยมือไม่เหนื่อยนะปล่อยวาง เหมือนกัน ทางด้านจิตใจก็เหมือนนั้น อย่าอย่าอย่าไป คือคือผมนะผ่านผ่านชีวิตมาเยอะมาก ในเรื่องความทุกข์ความเครียดความลำบาก หลายๆอย่างพอเกิดขึ้นกับตัวเองแล้วตัวเองเข้าใจ ว่าอะไรเป็นอะไรก็เลยทำโซเชียลอย่างเงี้ยเอามาแชร์กันอย่างเงี้ย นะครับ อย่ากำมากปล่อยวางมากก็ได้ คือจริงๆชีวิตจึงมีคำว่าพอเพียง พออยู่พอกินจริงๆมันเป็นอย่างนั้นจริงๆครับ เราเยอะขนาดไหนเราก็ไม่สามารถครอบครองได้หมด <laughs> เอาเป็นว่าการที่เรามี เรารวยเรามีทรัพย์สินเยอะเป็นสิ่งที่ดีครับ รวยดีรวยกว่าย่อมดีกว่า ไม่ใช่สิ่งที่แปลก แต่การเรารู้จักพอเพียงพออยู่พอกินนี่มันคือความสุข ความสุขไม่มีใครมาสร้างให้เราครับ เราสร้างเองด้วยใจเรา ให้สังเกตตัวเองง่ายๆถ้าอยู่กับคนรอบข้างเนี่ยถ้าคนรอบข้างไม่มีความสุขเนี่ย ผมว่าไม่ดี ถ้าคนรอบข้างมีสุข ให้สังเกตได้แล้วว่าตัวเราก็จะสุข คุณอยู่กับเพื่อนร่วมงานเยอะๆคุณอยู่กับสังคมไม่ว่าจะเป็นบ้านครอบครัวสิ่งต่างๆเนี่ย ถ้าคนรอบข้างคุณรู้สึกว่ามีความสุข ตัวคุณมีความสุขสามีมีความสุขลูกมีความสุขพ่อแม่มีความสุข คุณปู่คุณย่าคุณอามีที่ทำงานเหมือนผมเข้าที่ทำงานเนี่ยให้สังเกตว่าพนักงานเรามีความสุข เพื่อนร่วมงานมีความสุขลูกค้ามีความสุขสิ่งนี้มันมันมันจะตามมันจะเป็นคนคอยบ่มเพาะสอนตัวเราให้เรามีความสุข แต่ถ้าที่บ้านมีแต่ความทุกข์คุยกันไม่ได้ตั้งตัวเองเป็นใหญ่ คือมีอีโก้สูง พวกนี้จะเกิดทุกข์ภายใน แต่เขาจะไม่เกิดการยอมรับไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ แต่ก็ว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผมพูดไม่ใช่แก้ไขไม่ได้ นะครับแม้แต่ตัวผมเอง ถ้าผมยึดว่า เราใหญ่ เราเป็นเจ้าของร้านเจ้าของแบรนด์เราอะไร ไม่ไม่คิดอย่างนั้นฮะมันคืองาน มันคือสิ่งที่เราต้องทำ แต่เราอยู่ในจุดจุดไหนแค่นั้น ทุกคนสามารถเป็นส่วนหนึ่งร่วมกันได้ เหมือนสังคมทุกวันนี้ คือความเชื่อคนละขั้ว ฝั่งหนึ่งประชาธิปไตยฝั่งหนึ่งอนุรักษ์นิยม แต่บนพื้นฐานความเป็นจริงการเลือกตั้งทำไมเขามีการเลือกตั้งนั่นแหละครับ คือ สติสมาธิปัญญาที่เป็นคะแนนเสียง ไม่มีใครสามารถบังคับใครได้แต่คะแนนเสียงนั่นแหละครับคือ ประชาธิปไตยคือเสรีภาพ คือความถูกต้องที่สุด ถึงมีสิ่งนี้ในส่วนตัวผมที่ที่อัดคลิป พูดคุยก็คือส่วนมากมีประสบการณ์ หลายๆอย่าง อย่างผมบอกเสมอว่า เด็กๆไม่เคย ตอนเด็กๆอะฮะ เราจะไปรู้ไงว่าไฟมันมีโทษถ้าตราบใดเรายังไม่เคยโดนความร้อนโดนไฟโดนเทียนสังเกตเป็นเด็กเราจะโดนเทียนก่อนเราจะเจ็บก่อนเราถึงจะเริ่มกลัวไฟถูกไหมครับ เราจะกลัวน้ำในวันที่เราจมจะจมน้ำเราถึงรู้ว่าสอนให้ตัวเองว่ายน้ำเป็น เหมือนกันนะครับ ลองตั้งสติคิดดีๆว่าการที่เรา พยายามดิ้นรนแสวงหาทุกวันนี้ไม่ผิด นะครับมันผิดตรงที่เราไม่ได้จัก เดินสายกลาง ดีที่สุดของชีวิตเขาถึงเดินสอนให้พวกเราทางสัมมาสัมพุทธเจ้าศาสนาพุทธหรือทุกๆศาสนาจะสอนให้คนเดินสายกลางรู้จักลดละปล่อยวาง ดีหมดครับแต่สำคัญที่สุดว่าตัวเราเนะ่ะ ส่วนมาก คนที่ทำงานไม่สำเร็จก็เหมือนกัน ขาดอะไรมั่งขาดความขยัน ขาดความอดทน ไม่มีการเรียนรู้ใหม่ๆไม่เติมเต็มให้ตัวเองเพราะโลกมันเปลี่ยนแต่เราไม่เปลี่ยนคิดแต่ว่าเราเก่งอยู่แล้วเราดีอยู่แล้วฉันทำได้ฉันเก่งอยู่แล้ว คือต้องเรียนรู้ครับเรียนรู้จากเพื่อนรอบข้างเรียนรู้จาก คือทุกภาคส่วน ถ้าคุณอยู่ในเรือลำนั้น ถ้าคุณอยากจะสำเร็จคุณจะพาเรือผ่านอุปสรรคชีวิตเราก็เหมือนเรือนะครับเรามีแขนเรามีมือเรามีหัวเรามีสมองมีหูเราต้องดูแลทุกภาคส่วน ของร่างกายให้ดีเพื่อจะก้าวไปข้างหน้า เรือก็เหมือนครับเรือออกทะเลมีทั้งคนขับเรือมีกัปตันคนทำกับข้าวมีนายท้ายเรือมีหัวเรือมีคนทุกอย่างมันคือขบวนการการเดินทางชีวิตเราก็เหมือนกัน เดินทางอยู่ ถ้าเราดูร่างกายไม่ดีมันเจ็บป่วยเราก็แย่ เราดูแต่เรื่องร่างจิตใจไม่ดีเกิดความเครียดชีวิตก็แย่เหมือนกันนะครับ ฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดเอาพอประมาณเดินสายกลาง ใช้ชีวิตให้มีความสุข ผมเน้นมากเลยครับความสุข เพราะว่าตัวผมเองก็เคยเป็นโรคเครียด เคยทุกข์ใจ เคยไม่เข้าใจสรรพสิ่ง คือ คืออยากได้ไม่ผิดสโจย้ำหลายเรื่องนะครับ อยากได้ไม่ผิด การที่เราอยากจะรวยไม่ผิด แต่อยู่บนพื้นฐานของตัวเอง ไม่เครียดจนเกินไป ย้ำอีกรอบว่าไม่มีสิ่งใดบนโลกนี้ที่เราหามาได้สร้างมาได้ แล้วจะอยู่กับเราคง คงถาวร ทางพุทธศาสนาสอน สามีภรรยา ลูก พ่อแม่อันที่เรารัก ไม่เราจากไปก่อน สิ่งเหล่านี้ คนเหล่านี้ก็จากเราไปก่อน ก็สังเกตตัวเองง่ายๆครับ ใครที่มียังชีวิตอยู่ตอนนี้ มีใครมั่งแล้วที่จากเราไป ตั้งแต่เราเกิดจนถึงปัจจุบันที่พูดคุยกันอยู่ทุกวันนี้ ไม่มีใครอยู่จนแบบ สะสมจนเยอะจนเกินไป ความสะสมคือสะสมความสุขครับ สะสมการปล่อยวาง สะสมการเตรียมตัวจากโลกใบนี้ไป เราจะได้ไม่ปักจิตปักใจกับบ้านหลังใหญ่ๆ รถงามๆ ปักจิตปักใจกับลูก ผัว สามีภรรยา พ่อแม่เพื่อนฝูง ควรให้ทุกอย่างเกิดความ balance ครอบครัวที่เราอยู่ก็มีฟังเสียงลูกมั่ง ฟังเสียงสามีมั่ง ฟังเสียงภรรยามั่ง ฟังเสียงเพื่อนร่วมงานมั่ง ฟังเสียงโลกใบนี้มั่ง เขาเดินไปทิศทางไหน นั่นแหละครับ คือสิ่งที่ตกถูกต้อง อย่าไปยึดให้มันมาก อย่าไปเหนียวให้มันเยอะ ถึงมีคำว่าการเดินสายกลาง ถึงเป็นสิ่งที่ดีที่สุด การรู้จักพอเพียง ดีที่สุด อย่าหยุดนะครับ ชีวิตเราต้องเดินไปข้างหน้า แต่อย่าไปวิ่งจนเร็วเกินไป หรืออย่าเดินช้าจนเกินไป ไปเรื่อยๆ แต่ไม่หยุด ดังเช่นนี้ชีวิตเราจะมีความสุข ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับมาจากการไปเยี่ยมบ้าน หรือไปเที่ยวที่ไหนก็แล้วแต่ กลับมาทำงาน กลับมาใช้ชีวิต ให้ปกติสุข ทุกๆคน เราอยู่ได้ด้วยสังคม เราอยู่ได้ด้วยตนเอง บวกลบคูณหารดีๆ เราควรจะเครียดต่อไป หรือเราจะมีความสุขทุกๆวัน เพราะว่าตัวสาโจเองก็ผ่านโลกมา นานมากแล้วครับ จริงๆ ถ้าไล่อายุเฉลี่ย แปดสิบ ปีนี่ผมก็เหลือไม่เยอะแล้ว ถ้าแปดสิบโดยเฉลี่ยมนุษย์อายุนะ ตอนนี้ผมห้าสิบเอ็ด ถ้าตีอายุผมก็คงเหลือแค่ ยี่สิบ เก้าปี ยี่สิบแปดปี ผมก็ไม่เหลืออะไรแล้ว ก็อยากให้ทุกคนไม่ทุกข์ จงมีความสุขทุกๆวัน สวัสดี